ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนเนาะ ก็ห่างหายกันไปนะครับ บ่ได้มาเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์ให้เบิ่งข้าจะไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวบ่ได้ไปเที่ยวไสดอกว่าไปเที่ยวฮานอยเออ วันไปเที่ยวฮานอย พาพี่น้องไปเสียเงินวันขิมแขวบ่มาจักอัน ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นมันก็ <coughs> เขาดีดอกว่า บางมือก็เขาเบิดทั้งสี่น้อยนะครับ บางมือก็เขาสองน้อยสามน้อยเนี่ย แต่เมื่อวานนี่บ่มาจักน้อยบ่มีหอดคารถกลับอยู่ผู้ลางคน นะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปไหมครับถ้าผู้ที่อยากไปก็ได้ ไล่มานะครับ ผู้ใดสิหาเงินซื้อเลขใหญ่หรือว่าสิเบิดก่อนซื้อเลขใหญ่ซ้ำบุ <laughs> โอเคนะครับก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อนี้อ่าเอาเลขวิ่งนะครับเป็นเลขวิ่งล่าง สองสูตร มาให้เบิ่งนะครับเป็นระยะสั้นๆก็อย่าให้มันสั่นหลายเนาะก็อย่าให้มันยาวหลายยาวหลายก็อันตรายสั่นหลายก็อันตรายนะครับ เป็นสองสูตรนะครับจับมาชนกันนะ อ่าสูตรแรกนะครับ เอา พันบวกร้อยบวกหนึ่งคงที่เด้อนี่สีเขียวที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ ก็คือเอาอย่างนี้ นะครับ ห้าบวกห้า บวกหนึ่งนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับ สูตรแรกนะ พันบวกร้อยบวกหนึ่งคงที่นะครับได้เลขหนึ่งสูตรที่สองกันนี่แหละ หลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับ ครั้งอื่นบ่ได้เอามาใส่ผมบ่เขียนนะครับ อันนี้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเด้อข้อหนึ่งข้อสองมาแหละ อันนี้มันจะได้สองบวกเก้าบวกแปดนะครับ สองบวกเก้าบวกแปด สอง บวกเก้า เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวก แปดเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า มันเป็นสองสูตรนะ สองตัวล่าง งวดต่อไปนะครับเลขออกอ่า แปดเก้าศูนย์ สี่สองสองข้างล่างออกหนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้ากะเข้าถึงสองตัวมันนะครับ ต่อไป ศูนย์บวกสี่บวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งคงที่ ศูนย์บวกสี่บวกหนึ่ง เท่ากับห้า อืม สูตรที่สอง ศูนย์ บวกสามบวกสองนะครับ ศูนย์บวกสามบวกสองเท่ากับ ห้า นะมันชนกันที่เลขห้านะครับ มันจะไปสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ข้างล่างออกศูนย์ห้านะครับ ชนกัน เข้าที่เลขห้านะครับ เพราะว่ามันชนกัน นะคือเลขวิ่งกับเลขวิ่งนะครับจับเลขวิ่งกับเลขวิ่งมาชนกันนะครับ เอ่อต่อไปนะครับ สองบวกสองบวกหนึ่ง สองบวกสองบวกหนึ่ง เท่ากับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้านะครับได้เลขห้า สูตรที่สอง อ่าเจ็ดบวกห้าบวกสามนะครับ เจ็ดบวกห้าบวกสามเท่ากับเท่าไรนี่ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้าได้เลขห้า นะชนกันที่เลขห้าคือเก่านะครับเหมือนเดิมคือเก่าเหมือนเดิมหมดละอันตัวเดียวกันนั่นแหละคือเก่ากับเหมือนเดิมก็ได้ <laughs> เอาทั้งไทยทั้งลาวปนกันคือเก่าเหมือนเดิมนะอืม อ่าซึ่งงวดต่อไปนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนะครับข้างล่างออกห้าหก เข้าที่เลขห้า นะก็เข้าทั้งสองสูตรของมันอยู่นะครับ ต่อไป ศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งคงที่เด้อเดี๋ยวเราเอาเลขหนึ่งเอามาจะใช้ถือว่าอีกละ <coughs> ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดได้เลขแปดนะครับ สูตรแรก สูตรที่สอง หนึ่งบวกสี่บวกสามนะครับ <coughs> หนึ่งบวกสี่บวกสามเท่ากับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดชนกันที่เลขแปด ชนกันที่เลขแปดซึ่งงวดต่อไปนะครับออกที่ ห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสองข้างล่างออกที่หนึ่งแปด เข้าที่เลขแปดหลักหน่วยนะครับเป็นเลขวิ่งนะ ก็ยังเข้าที่สองสูตร มาดูของงวดต่อไปงวดต่อไปก็หนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสองบวกหนึ่ง หนึ่งบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับเลขสี่ สูตรแรกได้เลขสี่นะครับ สูตรที่สอง สามบวกศูนย์บวกแปดนะครับสามบวกศูนย์บวกแปด สามบวกศูนย์บวกแปด ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง นะ อันนี้ไม่ชนนะครับมันบ่ชนกัน สามบวกศูนย์บวกหกนะให้ใส่ตำแหน่งเก่าตลอดนะครับจะไปเปลี่ยนตำแหน่งมันเด้ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง อ่าร้อยบวกสิบบวกหน่วยครั้งที่สองนะครับ อ่าประมาณนี้นะ ก็คือสามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดนะครับศูนย์บวกสามบวก ได้ที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาบางหันนะครับ หกแปดสี่ห้าเจ็ดเก้าข้างล่างออกที่หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่ก็เข้าทั้งสองสูตรของมันนะครับ เข้าเลขหนึ่งเลขสี่ มาเพิ่ง งวดปัจจุบันนะครับงวดที่จะถึง สูตรแรกนะครับ สี่บวกห้า สี่บวกห้าบวกหนึ่งเท่ากับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเท่ากับเลขศูนย์ นะได้เลขศูนย์ สูตรที่สองนะครับ สี่บวกแปดบวกห้านะครับ สี่บวกแปดบวกห้า เท่ากับ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเท่ากับสิบเจ็ด ได้ที่เลขศูนย์เจ็ดนะครับ กะ หนึ่งทับหกทับ หกสี่ บอก มันเป็นเลขหางเดียวนะครับก็น่าจะติดไว้จัก นิดหน่อยนะเผื่อมันเดินทั้งสองสูตรเนาะ ไปที่เลขศูนย์เจ็ด นะครับ ติดไว้นิดนึง นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นสูตรบ่ยาวปานใดนะ เข้ามาแค่ห้างวดนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้างวดนะครับงวดที่หนึ่งสี่งวดนี้เป็นงวดที่หก สูตรมันก็บางที่อ่ะ เขาที่เคยเฮ็ดมานะครับบางทีเดินยาวมากนะครับสูตรนี่ เดินยาว พอเวลาทำนี่มันเดินเดินเดินแต่เวลามาใช้จริงๆมันบ่เดินนะครับสูตรที่เดินยาวๆบางทีสูตรสั้นๆมัน มันอาจจะเดินให้สักหกเจ็ดงวดอย่างสี่นะก็ติดไว้จาก เล็กน้อยนะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดมันก็ไปตรงกับแต้มหลักเข้านะครับ ศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกที่เจ็ดแต้มนะครับถ้าถ้าเกิดว่าเป็นศูนย์เจ็ดนะ แล้วก็สูตรเด่นมันก็มีอยู่แปดเก้าศูนย์ก็เด่นนะครับเด่นเก้า ไอ้แปดเก้าศูนย์เนาะศูนย์กระเด็นดูนะเจ็ดก็มีอยู่สองสูตรเก้าก็มีอยู่สองสูตร นะมันกระเด็นถึงนั่นแหละอันนี้ก็คือที่ผมให้ให้ไปก่อนนะให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับ เดี๋ยวผมสิฟันให้อยู่มันกับบริซื้อเบิดนี้ดอกแต่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง หลายตัวเผื่อทางเลือกนะครับเผื่อทางเลือก บางที่พี่น้องอาจจะ มีดวงนะนะก็เลยเอามาให้เบิ่งเบิดทุกตัวว่าเอาคือหลายแท้ว่าซั่น ก็อย่าไปซื้อเบิดตีก็เลือกเอาอืมเลือกเอานะครับ เดี๋ยว อ่าเอาสนีก่อนเดี๋ยวรอสรุปเด้อ ศูนย์เจ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ มันเข้าแต้มนะติดแต้มเจ็ดไม่แน่บางทีตัวนี้ผมอาจจะตัดนะครับไอ้เลขสองตัวนี่ ไอ้สองสองตัวนี้ไม่ใช่เน้นนะ อาจจะตัดออกนะครับ แต่ไอ้พวกนี้ก็ยังเป็นเป็นชุดเก่าเหมือนเดิมนะครับเนี่ยแปดแปดหนึ่งห้า เก้าแปด นะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่งสังเกตไอ้ตัวไหนที่สมควรกลับผมจะกลับนะครับ เจ็ดหนึ่งนะ เจ็ดหนึ่งนี่ก็แปดแต้มนะครับ อันนี้แต้มรักเขานะไอ้จริงมันก็มีสูตรมันหลายอยู่ดอก แต่ ผมบ่ได้ลงให้หลายนะเดี๋ยวพี่น้องสิสับสนนะครับ ผมเห็นอ่า บ่เห็นหรอกว่า บางช่องบางอันนั้นเพิ่นก็ลงโอ้มือละสามคลิปสี่คลิป แล้วเลขมันก็หลายเนาะปวดหัวนำ ผมก็เลยโอ้บ่ขอลงเดี๋ยวรออ่าสรุปทีเดียวแล้วกันนะครับสูตร มันหลายโพดแล้วสูตรแต่ว่าบ่ลงนะครับ ก็ถ้าเอาไปคิดเล่นๆก็เอาเอาอันนี้ก็ได้เนี่ย หน่วยล่างบวกสี่นะครับสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด ก็เพิ่มไปดิสามบวกสี่เท่ากับเจ็ดได้เจ็ดแปดเก้าออกหนึ่งเก้านะครับ เก้าบวกสี่เป็น สิบสามได้สาม สี่ ห้าอ่าออกที่ศูนย์ห้าอย่างสี่ก็ได้นะแต่งวันนี้มันก็รุดมันบวกเข่านะห้าบวกสามเป็นแปดได้แปด แปดเก้าศูนย์ออกที่ห้าหก อ่าทีนี้เอาหกบวกสาม เท่ากับเก้า เก้าศูนย์หนึ่งออกที่หนึ่งแปดจังสี่นะ แปดบวกสาม เท่ากับสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งก็หนึ่งสองสามเขาที่เลขหนึ่งอ่าทีนี้ลองเอาสี่บวกสี่ ก็เป็นแปดแปดเก้าศูนย์นะศูนย์อาจจะมาจังสี่นะครับสูตรมันเยอะแยะถ้าจะทำถ้าจะลงนะครับแต่บ่ลงให้พี่น้องปวดหัว เดี๋ยวจะมาคัด มีเวลาอีกหลายมืออยู่นะครับเดี๋ยวผมสิมาเน้นให้จัก บ่กี่ชุดออกมั้ง ประมาณสี่ห้าชุดนะ เดี๋ยวผมสิเน้นให้ นะครับ แต่อันนี้ก็ให้ให้เบิ่งเบิดนะครับให้ดูหมดเผื่อว่ามัน จะมาหรือไม่มาไม่มีใครรู้นะครับเลข มันไม่มีทั้งดับทั้งเด่นนั่นแหละเพราะว่ากองสลากเพิ่นใส่เบิดตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งไอ้ศูนย์ถึงเก้านะครับ บางคนบอกดับ ดับจังไดเพิ่นใส่ตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้า บางคนบอกเด่น เด่นยังไงก็ใส่แต่ศูนย์ฮอดเก้าคือกันนะครับศูนย์ถึงเก้ามัน มีหมดทุกตัวนั่นแหละทั้งดับทั้งเด่นดับผมก็ทำนะครับเด่นผมก็ทำ มันว่ามันบ่เฮ็ดเด้แต่ว่ากะ บ่เอามาลงให้พี่น้องปวดหัวนะครับเดี๋ยว มื้อนี้ลงได้เลขตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงไปได้เลขอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะสับสนไปนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะไปเที่ยวฮานอยอีกอยู่ อ่านี่อันนี้ก็สูตรเก่านะพันบวกพันเพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง พันบวกพันเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งรู้สึกว่ามันสิเด่นอยู่อ่า เจ็ดแปดเก้ามั้ง สี่บวกสี่เท่ากับแปดเด่นอยู่เจ็ดแปดเก้านะเลขล่างนะครับ เด่นที่เจ็ดแปดเก้า โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ แล้วจังพ้อกันนะ ถ้าผู้ใดสิเอาห้าน้องห้าน้อยก็ไล่มานะครับไล่ผมก็หายไปแล้วหรอวะอยู่ใส่บุอยู่แผ่นใดบุ <coughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ เนาะสวัสดีครับ